ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ เป็น EP ที่ 1 เลยนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อการพัฒนาต่อไปนะครับผม เอาละครับ
ลงไหนครับ
แล้วแต่พี่เลยครับ <laughs> แบกผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ พุ่งทะยานเข้าสู่พื้นดินครับ จังหวะนี้ มาคนเดียว จับเพื่อนไปอีก3คนนะ อันดับแรกนี่ผมต้องหาปืนก่อนเลยครับผม ไป ปืน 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 ปืนสักกระบอก ปืนสักกระบอก ปืน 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 ลูกซอง ประจำเลยนะลูกซองเนี่ย มาถึงปืนเทพเลยไม่ได้เลยไงวะ เอา มีอะไรกับฟาร์มอ่ะลูกซองกระบอกสองเนี่ย โอ้โห วันนี้มียูซี่กระบอกหนึ่ง ไม่เป็นไร ฟาร์มต่อบ้านหลังแรกเท่านั้น เฮ้ย โอ้โห คนแบกผมไปแล้วครับท่านผู้ชม ตั้งแต่หัววันเลยนะ อยู่ตรงไหนวะ เอา ยิงยังไงล่ะทีนี้ ช่วยไม่ได้ ขอโทษนะครับ ยังไงต้องรีกรุ๊ปก่อนครับท่านผู้ชม ได้เกราะมาแล้ว ยาน้ำปืนกระสุน ของมันยังไม่ฟูเท่าไหร่ปืนก็ผมก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่เป็นเลยสักกระบอกเลย ใช้ไม่ถนัดเลยครับ มันได้ยินเสียงแถวนี้นะ ยิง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 เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด เดี๋ยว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  ทิศเอ้ยทิศเอ้ยยิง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 โอ้โห น่าจะเป็นบอทนะครับ แต่ว่าผมใช้ไม่ถนัด ผมประชิดตัวไม่เป็นนี่เลย เราต้องเข้าวงนั้นนะเพื่อน ตามเพื่อนดีกว่า support เรียกว่า support แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนนำเลย แต่ผมจะเป็นผู้ตาม หืม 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 เอ้า น็อก เฉย อยู่ไหนวะ นั่นไง ยิง อยู่ไหน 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 อยู่ เอาโดนนั่นแหละ โดนนั่นแหละ โดน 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 ไม่ตาย ไม่น็อก แต่ก็เจ็บหนักอยู่ครับ จังหวะนี้ควักระเบิดออกมา ขว้างไปแบบนี้ แล้วก็อ้อมหลังแบบนี้ แล้วก็ โอ้โห โคตรฟลุกเลย ฟลุกจริงอะไรจริงครับ ฝีมือไม่ต้อง ใช้ความฟลุกอย่างเดียว ก็ยังได้ของ แต่ก็ไม่ได้ฟูลอะไรมาก กระสุน โดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้ว จังหวะนี้ รถ จังหวะนี้ต้องลดก่อนครับ วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ลด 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 ลดก่อนเลย ลดก่อนเลย บักกี้อะ คล่องตัว ไป ต้องรีบเข้าวงก่อนนะ ตอนนี้ เพราะว่าผมโชคดีนะ ยังไงระเบิดก็ไม่ลงหัวผมแน่นอน ผมเป็นคนโชคดีมากๆ แล้วก็โชคดีอีกชั้นหนึ่งนะ เจอรถหุ้มเกราะเลยฮะ ไม่ใช่รถหุ้มเกราะเลย แต่ก็พอบังกระสุนได้ เข้าวงไปก่อนแล้วกัน หืม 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 ยังไง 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 ยังไงครับ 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 มาชัวร์แล้วแบบนี้ ไปดูเลย จะจอแบบนี้ นี่ ถ้าไม่จอแบบนี้ก็ไปโดนนะเนี่ย เป็นคนนี่ตายไปแล้ว นี่แหละ ได้ปืนกระสุนเทาเหรอ ก็ต้องเอาไปก่อนแหละครับ แล้วก็ต้องย้ายวงอีกแล้วนะครับ ต้องหาที่เหมาะๆเล่นขอบวงนะ ต้องเล่นสายสเตลแล้ว ไป ดูต่อครับ จุดนี้ผมอยู่ขอบวงแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องดูลาดเราก่อนนะ ไม่กล้าเข้าไปเร็ว กลางวงนี้ เสี่ยงเกิน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ จ๊ะ มีเครื่องบินไปฝั่งทางโน้นนะ ข้างหลังผมนี่ไม่มีชัวร์ๆแล้ว รอสักพักหนึ่ง ยังไงเราจะเอา กินไก่มาอุทิศให้เพื่อนให้ได้ที่จากเราไปตั้งแต่ต้นเกม ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ความของหมู่บ้าน ตอนนี้ผมก็เล่นขอบวงอีกแล้วนะครับ เหมือนฝั่งของผมนี่ไม่มีคนนะ เหมือนเขาจะยิงกันอยู่ฝั่งภูเขานะ เอาละครับ คนน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว ผมต้องสละรถแล้วครับตอนนี้ เข้ามาในบ้านก่อนนะเช็คไม่มี ชั้น2ไม่มี ของก็ไม่มีอีกแหละ ขอเช็ควิสัยทัศน์แป๊บหนึ่งนะครับ สายตาก็ไม่ค่อยดีด้วยดิ วงยิ่งบีบ ยิ่งเล่นยากนะอยู่คนเดียวด้วย ระแวงไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ยังไหวอยู่ หาใครไม่เจอเลยตอนนี้ ไปอยู่ไหนนะ เหลือแบบนี้น่าจะ2ทีมแล้วนะครับ น่าจะโดนลุมแล้วครับจังหวะนี้รู้ชะตากรรมแล้ว โอกาสชนะ 0.000000000% นั่นแหละครับไม่มีหนึ่งไม่มีอะไรเลย ดูที่ว่าผมจะคิวเขาได้สักคนหรือเปล่านะ อันดับแรกผมต้องหาให้เจอก่อน ก่อนที่เขาจะเจอผมก่อน ศึกตัดสินมันอยู่ตรงนี้แล้วครับ ไม่ผมก็เขา ไม่ใครก็ใคร ก็ต้องฆ่ากันก่อนนะครับ ก็แง่แหละเป็นเกม พ่นยาก่อน กินยาก่อน เตรียมความพร้อมครับ รอไฟได้เลยท่านผู้ชมจังหวะนี้ ดุเดือดเผ็ดมันแน่นอน นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ครึ่งหลอดเลยเหรอเอาวงบีบี ไปแล้วมาอยู่แล้วครับมาอยู่แล้วครับมาอยู่แล้วครับ มาอยู่แล้วครับวิ่งแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลอ๋อย นั่นไงที่2จริงด้วยครับ ก็ยังไงก็นะผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็น EP แรกของผมนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะ สำหรับนี้ก็ขอบคุณ คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ